ครับสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทดสอบไมโครโฟนบลูทูธของ Sony กันนะครับ มาดูรูปร่างกันนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ก็สวยงามนะครับ ด้านข้างจะเห็นว่ามีรูเสียบนะครับสำหรับใส่สายสัญญาณไปเพื่อบันทึกนะครับ แล้วก็มาด้านขวาก็จะมี volume up down แล้วก็มีปุ่ม power on off นะครับ ด้านบนก็จะมีรูเสียบสำหรับ small talk ไว้เช็คระดับเสียง ด้านล่างก็จะเป็นลักษณะของช่องใส่แบตเตอรี่นะครับครับแต่ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือสายแจ็ค สามจุดห้า มิล ที อาร์ เอส นะครับ สำหรับการทดสอบในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการทดสอบจากไมค์โดยตรงนะครับของกล้อง eos m5 จากนั้นก็จะใช้กับไมค์บลูทูธของ Sony แบบถือพูด นะแล้วก็มาลองแบบติดปกเสื้อ และท้ายที่สุดก็คงจะมาใช้ในรูปแบบของการใส่ที่กล่องลมไปด้วยนะครับ ครับมาเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะครับ
ครับขณะนี้ก็เป็นการบันทึกโดยที่ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนอะไรเลยนะครับ เป็นไมโครโฟนจากตัวกล้อง Canon เอ็ม ห้า eos m ห้า ล้วนๆนะครับ ตอนนี้พูดเสียงระดับเสียงปกติอยู่ในห้องที่ อืมก็ก็เงียบในระดับหนึ่งนะครับ เป็นห้องกระจกธรรมดา เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นยังไง ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยนมาใช้ไมโครโฟนของเจ้าตัวนี้ดูนะครับ ของ Sony นี่ครับว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงสดๆนะครับ ผ่านเจ้าไมโครโฟนนะเดี๋ยวจะลองดูซิว่าถ้าไว้ที่ปกเสื้อจะเป็นยังไง ครับ จริงๆแล้วผมว่าเวลาที่เราใช้งานหรือเราอัดบันทึกอะไรต่างๆ ศักยภาพที่มันจะได้นั้นมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีอะไร และเรานำเอามันใช้เอามันมาใช้ให้เกิดศักยภาพมากที่สุดมากกว่า ไม่ใช่จะรอแต่อุปกรณ์ดีๆ เมื่อไหร่ครบ ฉันถึงจะลงมือทำอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นการทดสอบเสียงโดยใช้เจ้า โซนี่นะครับบลูทูธแต่ติดระดับอกนะครับ ทีนี้อีกทีหนึ่งผมจะลองใช้วิธีการพูดบ้าง ดูซิว่ามันจะสามารถป้องกันเสียงลมเสียงอะไรได้ไหมในในระดับหนึ่ง เพราะว่าตอนนี้พอเราใช้ตัวหุ้มปุ๊บเนี่ยมันเป็นการกรองเสียงอีกระดับหนึ่งนะครับ ก็เลยอยากลองหลายๆรูปแบบเพื่อให้เกิด สิ่งที่ดีที่สุดเวลาที่เรานำเสนอเพราะเสียงและภาพนั้นมันจะต้องคมชัดแล้วก็ใสจนกระทั่งคนฟังนั้นอยากจะฟังแล้วก็ไม่น่าเบื่อขอบคุณนะครับ